หนึ่งความลับกรีดยางผ่าแล้งยังไง ให้ต้นยางของเราไม่โทรมไม่เสียหายครับ พอดีมีพี่ท่านหนึ่งถามเข้ามา กรีดยางผ่าแล้งควรบำรุงยังไงครับ ต้นยางพารา ในช่วงหน้าแล้งเขาจะใช้ ธาตุอาหารที่สะสมไว้ในรูปแบบของแป้ง เปลี่ยนจากแป้งเป็นน้ำตาลเพื่อที่จะไปสร้างน้ำยางและสร้างใบใหม่ สร้างดอกใหม่ เลี้ยงกิ่ง เลี้ยงใบเลี้ยงต้นทุกส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นครับเคล็ดลับเดียวครับ คือเราจะต้องให้น้ำตาลช่วยเขาครับ ให้น้ำตาลทางด่วนหรือกรดอะมิโน 18 ชนิดนะครับ วงเล็บนะครับ กรดอะมิโนนั้นนะครับ จะต้องไม่มีส่วนผสมของสารเร่งน้ำยาง จะต้องเป็นอะมิโนที่มีประสิทธิภาพ จะต้องเป็นกรดอะมิโนที่เข้มข้นนะครับ ถึงจะเพียงพอต่อความต้องการของต้นยางพารานะครับ และนี่ก็คือเคล็ดลับเดียวกรีดยางผ่าแล้งยังไง ไม่ให้ต้นยางโทรม ช่วยเขาด้วยวิธีการให้น้ำตาลทางด่วนทุกๆ 7 ถึง 10 วันครับ เพื่อนๆมีปัญหาในการทำสวนยางพารา คอมเมนต์มา หากเพื่อนๆท่านไหนไม่อยากพลาดคลิปสาระเกี่ยวกับยางพารา เพื่อนๆก็สามารถกดติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ยางพารา ทุกวันจะมีคลิปเกี่ยวกับยางพารา ส่งตรงไปยังมือถือของท่าน รวมทั้งราคายางประจำวันด้วยครับ